สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรารายการ
แสบซ่า
ท้าให้ตอบค่ะ ดิฉันนางสาวสมภพทูสืบมา
ดิฉันนางสาวภัทรธิดาลินมหาค่ะ
และดิฉันนางสาวน้อมทิพย์วงศ์หงษาค่ะ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังคำถามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรายการแสบซ่าท้าให้ตอบนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถามคำถามเกี่ยวกับคุณแม่วัยใสนะคะ คุณคิดยังไงกับคุณแม่วัยใสคะ
อ่าผมคิดว่ามันเป็นการแค่อยากรู้อยากลองครับในวัยเรียนแต่ความจริงเราไม่ควรที่จะทำ ในสภาพที่เรายังไม่พร้อมครับผม
ก็เป็นเรื่องที่น่าอายนะครับ แล้วก็ อ่า ไม่สมควรนะครับ ที่จะมีเพศสัมพันธ์ในการอ่า อ่าการเรียนก่อนวัยอันควรนะครับ ก็ อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งมีอะไรกันเลยนะ
คุณครูชื่ออะไรคะ
คุณครูชื่อคุณครูพลอยชมพูแสงชมพูค่ะ สอนวิชาภาษาไทยค่ะ
คุณครูคิดยังไงกับคุณแม่วัยใสคะ
อืมคุณแม่วัยใสก็คือบุคคลที่อายุน้อยที่ยังไม่มีวุฒิภาวะในการเลี้ยงเด็กนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าท้องขึ้นมานะคะ ก็เวลาที่เรามีลูกเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ดีเท่ากับบุคคลที่มีความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อการเงินนะคะ แล้วก็ยังเลี้ยงลูกไม่เป็นนะฉะนั้นคุณครูคิดว่าการที่มีคุณแม่วัยใสนะการที่เป็นคุณแม่วัยใสเนี่ยก็คือมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมานะคะ คุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เอ่อสู้ๆละกันนะคะค่ะ
คิดว่ามันยังไม่พร้อมมันยังไม่ควรมีตอนวัยนี้ครับ
ยัง ยังไม่เหมาะสมที่จะมีลูกครับ เพราะว่ายังเรียนอยู่
นะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อตองค่ะ
น้องมีวิธีการป้องกันยังไงคะ
สวมถุงยางอนามัยและหลีกเลี่ยงการอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
ที่ครูได้รับรู้มาจากแหล่งต่างๆนะคะ ก็คือการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ การพกถุงยางอนามัยของผู้ชายเนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะคะ ที่สามารถพกถุงยางอนามัยได้ คือผู้หญิงเนี่ยเราจะไปหวังพึ่งผู้ชายอย่างเดียวไม่ได้นะคะ คือเรื่องนี้ เกิดขึ้นเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายดังนั้นก็คือทุกคนจะมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวนะคะ การพกถุงยางอนามัยไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไปใช้ยาคุมเนี่ยนะคะ ยาคุมเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันได้ ไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็อาจจะ เชื้อเอดส์หรือว่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ ที่มีจากคู่นอนของเราเนี่ยอาจจะ ไม่สามารถป้องกันได้นะคะ ถ้าเราใช้ยาคุม แต่ว่าถ้าเราใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ คุมกำเนิดนะคะ แล้วก็ยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยค่ะ
ก็ไม่ไปกับเพศตรงข้ามค่ะ ไม่อยู่กันสองต่อสองค่ะ
เอ่อใส่ถุงยางอนามัยค่ะ แล้วก็กินยาคุมค่ะ แล้วก็การมีเอ่อหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ
ถ้าจะไปไหนกับแฟนก็ต้องรู้จักป้องกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในรายการแสบซ่าท้าให้ตอบนะคะ วันนี้เราก็มีคำถามเกี่ยวกับคุณแม่วัยใสนะคะ ถ้าคุณพลาดมาคุณมีแนวทางการแก้ปัญหายังไงคะ
ปรึกษาคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณครูพลาดคุณครูก็ต้อง ดูแลลูกของคุณครูเองอะ ถึงบางครั้งอาจจะมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายเขาอาจจะไม่ได้รับผิดชอบ อ่ะคุณครูก็ต้องดูแลลูกของคุณคุณครูเอง เพราะว่ายังไงคุณครูก็เป็นแม่ ก็คือผู้ให้กำเนิดอะค่ะ
ก็อยากจะให้รักตัวเองนะคะ รักลูก รักพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ทั้งการเรียน แล้วก็ทำหน้าที่แม่ที่ดีนะคะ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราพลาดไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าลูกนะคะเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เราได้ก่อนเพื่อนละกันนะอ๋อแล้วก็อยากให้นักเรียนนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองไร้ค่า แล้วก็อยู่อย่างอยู่ในสังคมอย่างมีความ
ตอนที่ครูเรียนครูจะไปทำแท้งค่ะ เพราะว่าครูสงสารพ่อกับแม่ครูค่ะ และก็ รับไม่ได้กับสังคมที่ บอกว่าเราท้องตอนที่เราเรียน แต่ว่าถ้าตอนนี้ครูท้อง ครูก็จะไม่ไปทำแท้ง เพราะว่าครูจะเรียนจบแล้ว แล้วก็ครูคิดว่าถ้าครูเรียนจบครูก็จะหางานเลี้ยงลูกครูได้ค่ะ
ปรึกษาคนรู้จักแล้วก็เก็บเขาไว้ดีๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ